เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญขององค์เกจิที่มีความงดงามและเข้มขลังมากๆเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับนั่นคือเหรียญพระอาจารย์บุญรอดถาวโรนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนพระอาจารย์บุญรอดถาวโรนะครับ และ จารึกข้อความเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่พระอาจารย์บุญรอดถาวโรนะครับเป็นเหรียญรูปไข่พลิกไปด้านหลังนะครับจารึกข้อความวัดใหม่สะขุดนะครับและก็มียันปรากฏอยู่ส่วนบนของเหรียญนะครับมีกรงนกอยู่ตรงกลางจารึกข้อความต่อนกต่อเงินนะครับตำบลทุ่งกระเต็นอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ งดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆและ เอฟ ซี สังเกตเห็นไหมครับที่มีรอยจานขององค์หลวงพ่ออยู่ คล้ายๆเป็นหมายเลขเก้าอยู่ด้านซ้ายของเหรียญแล้ว ปีจารึกยันอยู่ด้านขวาของเหรียญด้วยนะครับงดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆเหรียญนี้เป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์และ ทั่วประเทศไทยนะครับที่รู้จักกันดีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกดติดตามกดแชร์กดรีวิว รวมถึง เอฟ ซี ที่เช่าบูชาเหรียญทุกรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขมากนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับสวัสดีครับ